สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวส่งงานนะครับเครื่องหุบของเรานะครับตัวนี้นะครับ ก็คือจะมารีวิวท่อ3นิ้วนะครับตัวนี้หน้า 1.5 นะครับ เหล็กสแตนเลส304นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ระบบก็ง่ายๆนะครับแต่ตัวนี้มาที่เปิดเครื่องเลยนะครับ เปิดเครื่องหมุนแต่ฝั่งนี้นะครับตามไปส้นนะครับ ตรงตัวนี้จะมีระบบสองระบบนะครับ ก็คือ manual กับ auto นะครับถ้า manual เรากดตัวนี้ปึ๊บมันก็จะขึ้นเองกดถอย มันก็จะถอยเองนะครับ แต่ถ้าเป็น auto เรากดตัวนี้ปั๊บ มันก็จะขึ้นทำงานของมันเองเลยนะครับ ตัวนี้มีทีเด็ดก็คือมีตัวช่วย เราจะเหยียบกับเท้าก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น auto ปั๊บมันก็จะขึ้นเอง โอเคทีนี้มาส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะครับ เวลาเราฮุบปั๊บเราต้องการให้มันขับเพื่อให้มันร่วมนะครับ เราสามารถปรับตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาปรับให้ดูเลยๆนะครับ โอเค เริ่มกัน ความสูงของตัวนี้คือความสูงนี้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ100มิลนะครับคือ10 ซินนะครับ โอเค มาเริ่มกันกดปึ๊บ นี่นะครับ เป็นครบช่วยเลยนะครับ มาดูท่วมได้ยังนะครับ โอเคยังไม่ท่วมได้ที่นะเราก็ปรับแล้วนะครับ ปรับขึ้นนิดนึง นะครับปรับขึ้นนิดนึงก็ มาท่วมดูนะครับ ได้ยัง ยังไม่ได้ที่นะครับเราใส่ลงไปแล้วปรับขึ้นนิดนึง โอเคนี่ท่วมได้เลยนะครับ นี่ต่อ 1.5 เลยนะครับหน้านะครับนี่ฟิตพอดีเลยนะครับ ฟิตพอดีเลยนะครับ ทางนี้ก็ใช้ฟิตเลย ครับ โอเคนี่ก็ประมาณนี้นะครับหรือเราต้องการให้มันเล็กไปมาว่านี่ก็ได้นะครับลงได้ถึง 71.5 มิลเลยนะครับ น้องเอาวันนี้ให้ดูดูนะ โอเคตอนนี้มันพอดีนะครับ ต่อ 1.5 นะครับ 1.2 สบายมากผม test มาแล้วได้แน่นอนนะครับ นี่มาผมมาวัดให้ดูนะครับ อันนี้มันอยู่ที่73นะครับแต่สามารถปุ๊บลงไปได้อีมิลครึ่งก่อนนะครับ ต่อ 2.5 ก็เหมือนกันนะครับ เราจะปรับให้หุบลงไปได้มาว่าให้มันร่วมเลยก็ได้นะครับหรือว่ามันขับก็ได้นะครับอยู่กับตัวนี้เลยนะครับ ง่ายมากจะเป็นโถโค้งโถยาวได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะพลิกตัวนี้แบบตรงก็ได้หรือว่าแบบแนวนอนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก็ได้ ได้เห็นภาพนะครับ เราเอาแบบแนวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าแนวนอนแบบนี้ก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ เป็นเรื่องง่ายสำหรับการ ร่วมเลยนะครับตัวนี้นะครับ จะมีนอบยึดนะครับข้างล่าง โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ส่งงานนะครับ เนี่ยเขามาจากกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ